อันนี้เป็นสระน้ำกลางทุ่งนานะครับ อยู่ความลึกประมาณหกเมตรนะ ตอนนี้ผมใส่ปั๊ม ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาสายยางสูงเอยาวประมาณ อ่ายี่สิบ เมตรนะครับ ก็มาดู น้ำนะครับ เนี่ยครับได้แค่นี้เอง เป็นปั๊ม ดี ซี สิบสอง โวลต์ครับ ก็ ปั๊มขนาดเล็กนะ เนี่ยครับน้ำได้แค่นี้ เท่านิ้วก้อยนะไหลออกค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ ว่าปกติปั๊มขนาดนี้สเปคดูด จริงๆส่งประมาณสัก สามสี่ เมตรนะครับ อันนี้ค่อนข้างไกลนะ สายยางยาวด้วยแล้วก็ความสูง ระดับความลึกของบ่อหกเมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆลงไปดูนะครับว่า หนทางมันค่อนข้างจะลาดชันนะ แล้วก็ ไปดูครับ ดูผมใช้แบตแบตลิเธียมนะครับ แบตก็ เนี่ยครับ เป็นก้อนละ สามจุดสอง โวลต์นะ ผมเอามาต่อ อนุกรมกันให้ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดู ปั๊มมาเป็นลักษณะแบบไหนนะ อันนี้เป็นปั๊มที่ผมใช้นะครับ เนี่ยครับ เป็นปั๊มแบบนี้นะ ดูครับดูพื้นดิน แตกระแหงมากครับ แล้วก็ดู มันชันมากเลยนะ ดินแตกมากเลยครับตรงนี้ อันนี้ แบตเตอรี่ผมเอามาเผื่อนะตัวนี้เป็นแบตแปดก้อนครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสิบสองโวลต์แต่ว่าแบตสี่ก้อนนะ อันนี้ก็ตีไปประมาณห้าแอมป์ครับ อันนี้สิบแอมป์นะ ผมเอามาเผื่อครับ เผื่อแบตมันหมดก่อน ดูครับลึกมากนะครับ ตอนขึ้นนี่ก็ยากเหมือนกันนะ เฮ้ย ประมาณนี้นะ